กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิตตายอดเศษรษฐีลาวและหลวงปู่ทวดครั้งที่11วันที่20พฤศจิกาย,ยนพุทธศัการาช2 5 8บัดนี้เป็นครั้งที่1 1ตรงกับวันที่20พฤศจิกาย,ยนพุทธศก 2, ักราช2 5 1 8ข้าพเจ้าเนี่พรจิวิสารขอเป่งวาจาสาธยายพุทธ ทมนถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พราะขาวาัมป,ปิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จรุนหลวงปู่บุญเด่นหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบณีขอเทพเทว,วดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมนนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตาไตยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย ปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยายมนต์ต่อไปโปรดสวดชมนมเทวดาสมันตาจักกาวาลลยสวดตาคันฉันตูเทวดาสัมัตธรรมมังมุนีราชาสุนันตักขามโกถังสักเเกาเมจรุเปคิริสิขาระตาเขจันดาลิเควิมาเนทีเปร์ะเถจักาเมิตรุวนาค่ะเนเขหาวันดุไปเขเตภุมมาจันตุเทวชลธาลวิสเมยะขาคันนาภานาคาตินทันตาสันิกายมุนีวราจันางสาวโวเมสุนันตุ ธรรมสวนากาโรยมรันตาธรรมสวนากาโรยมรันตาธรรมสวนากาโรยมรันตาวรสุนันบการสติคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตโตหะโตสัมมาสัมพุทระสาโมตัสสะภะคะวะโตโตหะโตสัมมาสัมพุทระสาโมตัสสะภะคะวะโตโตหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวรสัจจกริยาคาถานะทิเมสานังอัญยังพุทโธเมสานังวรังอิเตนะสัจจวเชนะสติเมหุนตุสัพพทานะทิเมสานังอัญยังธรรมโมเมสานังวรังอิเตนะสัจจวเชนะสติเมหุนตุสัพพทาน นาทิเมสานังอันยังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจาวเชนะสติเมหนตุสัพพทาบทส่วนมหากรณิโกนาโถติอาทิกาคาถานมหากรณิโกนาโถอาถายาสะภาปนินำปุเรตาวะปรมีสัะภาปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจาวเชนะมาหนตุสะพูป ปัตวามหากรณ์โกนาโถหิตายาสพะปานินาปุเรตวะปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชินะมาหุนตุสัพพูปัตวามหากรณ์โกนาโถสุขายาสพะปานินาปุเรตวะปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชินะมาหุนตุสัพพูปัตวาวรสวนมาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสมัยพระวคสักเกษสุเวหาติกาปิลาวัตุสมิงวาเนเเมตาปิโุสังเคนะสัตติมาจัมมัติหิปิโุสัตติหิ สัพเพวชหันเตหิตัสสัจารุกาทัตตุหเทวตาอิพุยเนสนิปริตาหุ่นติภควาตารัสนายภิบุสังฆะจจานัขอจตุนังสุทาวาสกัยกานังเอเทวานังเอตาทัโหเสยังขอภควาสเกสุวิหารติกาปีราวัตุสมิงมาหาวะเนมาตาภิบุสังเขนสัตติมจามเตหิภพิบุสรเตหิสัพเพวชหันเตหิตัสสัจารุกาทัตุหิเทวตาอิพุยเนสนิปริตาหุ่นติภควาตารัสนายภิบุสังฆะจจยานุนามายัมเปียนาภควาตนุปสังกามายามาอุปสังกามิตวา ภรครวตโตสันติเกปาเจกะคาถาปัสยามติอรคโคตาเทวตาสยยถา,าปินนามาภะระวาปุริโสสามาชิตตังวา,าหัางภาสาริยาภาสาริตตังอา,าหัางสัมิเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปะตุระหังสุอรคโคตาเทวตาภคว,วาาันตัอง,งตอภิวาเทตวะเอกามตังทังสุเอกามตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันิเกมะคาถังอาบาสี มหาสมัยโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตาค่ะตามหาอิมังธรรมมสมยางทักิตายวะปราชิตาสังคันติอัตขวปราเทวตาภควโตสนิเกมคาถาถังอภาสีตันตพภิโกสมาถาหังสุจิตตังอัตโนชุกามกังโสสารถิวเนตานิขเหตวันทิยานิละขันติปันติตาติอนตขวปราเทวตาภควโตสนิเกมคาถาดังวาสีเชตวะเคลังเชตวะปิขังอินทักีลังโอหัจจามเมชาเตจานติสุธามิมราจกุมมาดาสุรันตาสุสุนัคาติ อาตถะขอปราเทวตาพระควาโตสันิเกมาคดังมาสีเยเกจิผู้ดังสนาคตาเสนเตคขมิสันเตียปายภู้มีมหายามนุสังเทหังเทวกายยามเปิดฤูและสันติติอาตถะขอพระควาพิกลมันเตสศีเยโเอนะพิคเวทัสสาสุโลกาทัสสุเทวตาสันิปปติตาโหณติตถาคตังทัศนายพิกุสังกจายเยปิเตยพิคเวเหตุสุงติตามัฐานังอหันโตสัมมาสัมปทาเตสัมปีพระควันตานังเอตตาปรมัยววเทวตาสันิปปติตาเหตุสุงสัยยถาปี ไม้หังเอตาลัยเยปิเตพิกเวยพระวิสันต์เตนราคาตามัธานั่งฐานโตสามมาสัมุทาเตสามปีพระกวันตานังเอตาปรมายวัเทวตาสอนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปีไม้หังเอตาลิอเจีิคิสามมีพิกเวเทวกายานังนามานิกิตติสสามมีพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามมีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถาศรุกังมลสิกโรทัพัสิสามมีเตเอมาพันเตติโคเตพิกบุพควาโตปัจรสสมภควาไวตาถวจะ สิโลกาบรรดากาสาวิยถาภูมมาตัสิตายสิตากริคขปลังปิหิตตาสมาหิตาปูถูสิหาวสันลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตัมนะสาสุทาวิปัสสนาบรราเวลาพินโยปัญจสเตยตวามเนกเปลาวัฒเวตโตมันติสัทธาสโรเกสสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตาปามะกรุงสตวาพุทธาสสนังวิตเตเตสัมปาโตระหูยานังอนุสานาทัศนังอเปเกสตามะทังขงสะอาสหสังอาทาสตติงสตังเอกาสาสานัง อานุสานามัทธสงฆาไปแกนันต์ตามวัฒงคงที่ศาสภาปูดาหุงตันจารสพังอภิญญายาวะวะกิตตวานะจักุมารโตมันตายิสัทธาสุภเกศาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโกโเยโวหังกิตายิสามิเคราห์เหตุอนุผลสสัตตาสาวะวิขาดูมากระปีละวัฒไวติมันโตชุติมันโตวันน้มันโตราสนวัตธรรมนาภิกกามงคือกนังสอมิติวันังชาซาสายมาวตายะขานาตาวันนี้นอนเตมันโตชุติมันโตวันน้มันโตราชเสนนวัตธรรมนาภิกกามู พี่กุณังสมาิติงวนังสาตาคีลาติสาสายขานาต่วันนี้นอยเตมันโตชุติมันโตวันนวันโตศาสนาธัรมานาภิกษุมงพี่กุณังสมาิติงวนังอิเจเตสรสาสาสายขานาต่วันนี้นอยเตมันโตชุติมันโตวันนวันโตศาสนาธัรมานาภิกษุมงพี่กุณังสมาิติงวนังเวสามมตาปัญจสตายขานาต่วันนี้นอยเตมันโตชุติมันโตวันนวันโตศาสนาธัรมานาภิกษุมงพี่กุณังสมาิติงวนัง กุมไฮโรราชไครโกเวปุระสานิเวสนางพิญโยนางสตาสาสังยาคานางไปยิรุป,ปรสัสติกุเมโหรชาชไครโกโสปคสัสสมิติงวันังปุรีมาจาัตทิสังราชาทัตตาลัทโผลปัสติคันธัปานังอธิปติมหาราชาอัสสิโสปุตาปิตาสาัสสะพาวนทานามามัตฝลาอิติมันโตชิติมันโตวันวานามันโตอัสสิชโนวัฒนาภิกาโมงพิกนัง,กงสม,มิติงวนงันังทักขีนะจัตทิสังราชาวิร,รุหตปาปัสติกุมพานานังอธิตอธิปติมหาราชาอัสสิโสปุตาปิตัสสะพาวนทานามามัตฝลา อิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตอัสสินโนมัทมนาภิกามุงพิกรณังสมิติงวนังปะชิมัจจาที่สังราชาวิโรปข่อมภาษาสตินะคะนังอธิปติมหาราชอัสสสิโสอุตตปาปิตัสสะพวันทานามามัทภลายติมันโตชิติมันโตวันนวันโตอัสสินโนมัทมนาภิกามุงพิกรณังสมิติงวนังอุตตาราชาตที่สังราชาโกเวโรตปัสภาสติยะคานังอธิปติมหาราชอัสสสิโสอุตตปาปิตัสสะพวันทานามามัทภลายอิติมันโตชิติมันโตวันนวันโตอัสสินโนมัทมนาภิกามุง โมุงพี่นังสามีเต็งวันังโอริมาที่ที่สังทัตตาลทอทักขิเนนะวิรูฮะโกปชีเมนะวิรูปะขอกวยเราอุตรังที่สังจัตตาโลเตมห์ราชาสมันตาจัตตุโรทิสาธนาลามนาทางสุวรรณีกปิลาวัฒเวเตสังมายาวิโนทาศักคุวัจานิกาสะทามายากุเบรุเวเปรุวิวิภูจาวิโตสหะจันทโนกามาเสถอดจากินนุมานโนนิมันทุจารปนาโทดโอปามัดโยจากเทวสุโตจัมมัตตาลิจิตาเสโนจากคันดพโพนาโรราชาสโนโชโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพารุสเรียวัจสะใสแตจันเยจัราชานนคันทัพาสหราชุพิโมธามนาภิกามุงพิโกนังสมิติงวันังอัฐาคุณาภาษานาคาเวสราศาสตันจกาการภารศาสตาเลาคูปยาคาสายติพินยมุนาทตาลาถาจะอาคุณาคายาสสิโนเอราวันโนวันนะโคสปะคัสมิติงวันังเยนะคาราเชสสสสหันติทิพชิชาปักกิวิสุทธเจคูเวหายาสาสเตวนามัชปตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังภัยยันตานาคาราชานามสิ สุปนาโตเขมามังก,กาสีพุโทโธสานะให้ยัวใจหิวปะหายันตานะาคะาสุปนาสานะมังคังสุพุทังชิตาวัชรยราเทนะสมุทังสุลาสิตาภัตโตวะสาว,าสาวาสัตเศติมันตโตยสโัสสชนกัละกัญชามาพิสมะอสุราธนาเวกสาวิปจิตติสุจิตติจับปะหาระโทษน้มุจิส,ส,สัสตันจับพาลิพุตตานังสะเพเวโรจานามากาสนาหิตวะพาลิงเสนนางราหูพัตตบุปปาขมุงสมัยโยธานิพันนเ,เตวิภุณังสนมิจัวะนาง อาโปจารเทวาปฐวีจ ah, e, ัตเตโชวายโยตธาขมุงมรุนาอุรนาเทวะสโมจยัสสาสาเมตตากุณักายิกาอคุเทวายัสเสนนทัสเซไดทัสทากายสเพนะตาวันนี้นอนติมันโตชุติมันโตวันน้มันโตยัสเสนนทัสมนาภิกามงพิกนังสมาติมวันังเวทูจารเทวาสารีจัสมาจารทเวยมาจัตทันสุปนิสาเทวาจันทามาขุประกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคุปุระกิตา นักขันตานิปุลกิตวาอาคูมันทวรากาวาสุนังวัโวใส่โทสโกปรคาปรินทโททเสเศธลสถทากายสเพนะตตะวันี้นยเป็นอิติมันโตชิติมันต,ว,นตว,วันนวมันโตสัสเสนวัฒนานาภิกามุงพิกนังสัมมิติงวันังอาถาคูสาภูเทวาชาลามัขิสิขาลิวะอริทากาจารโรชาจามุมาบุผานิพาสินโนวรุณาสาธรรมะจารุจารเนชากา สูรลยาลุจิลาครัวครัวสัมวันเนสินโนทัศเสดทัศธากายสเพนะตะวันนิโนติมันโตชติมันโตวันนวันโตสัชโนธรรมนาภิกาโมงพิกนังสมิติมวนังสมานามาสมานามนุษสามนุษุ์ตมาคิดถาปทุสิกาครัวคูมนพปทุสิกาถาทุภรโยเทวเยจารสตาวชินโนปราคามหาปราคาคุเทวแยะสินโนทัศเสดทัศธากายสเพนะตะวันนิโนติมันโตชติมันโตวันนวันโตสิชโนธรรมนาภิกาโมงพิกนังสมิติมวนัง สุกากาลุมหาลุณาโคเวขาดณะนะสาสะหะโพธาตาไคหาปามโมขาโคเทวาวิจักคณาสตามาตาหารคกชาเมสกาจายาสเชโนทานยังอาคาปัเชโนโยทิสาภิวัตติรัสเศทัสทากายาสะเพนะต่วันนี้นนติมันโตชุติมันโตวันน้ำวันโตยาสเชโนวันธรรมนาภิกามุงพิกนังสมิติวะนังเขมิยะตุสิตายามากตะกาจายาสเชโนสามิตาการามาเซธาชตินามาจะารสวรณิมานารติโนอาคูอาถาคูปลานิมิตา สัตเตเดตะตาธากายสะเพนะต่วันนี้นอนเตมัโตชิติมันโตวันนาวันโตศาสนาธรรมนาภิกษุโมงผู้กำลังสัมมิติวันังสัตเตเตเทวานิกายสะเพนะต่วันนี้นอมามันนามันวายเยนะคันฉงเยจันเยสัตถิสาสะปาวุฒาชาติมัคีลังโอทัตโอขัดตินนามนาสวังทักเขมหมอกฆตาังนาคังยังทางวัสิตาติตังสุภามาปรามัโตจาปุตุยติมัโตสาสันนังกุมารุติโสจารสปะคาสัมมิติวันัง สาสาพม,มาโลก,กานังมาพัมมัพิธีตติอุปป,ปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยะสสจโสท้าเสตถาาิสราคโคปจเจก,กว,วัสสวัติโนเตสัญจามัชโตวาฆาหาิตโตปริวาริตโตเตจสเพภีกันเตสินเตเทเวสพ,พัมมเกม,มาราเสนาภิกามิปัญสะการาาทาสมาธิยังเอถาคราธาภราธาระเคนันพันธามาโทสมันตาปริวาริธามาโวมุติถากจิเนงิติตธรมาเสนโกนการหาสนังไปสยี ปนินาตารามหัจจสรังกตาวานะเพระวังยตถาอุสโกโมเมขอ,อยทานายโตสวิชโกระทาโสปจุทวัติสังกุโตอาศัยยงวสเสตันจัสรพังอภิญญายะวะวะขิตวานาจักุมาตโตมัติยิสถาสาวเกสสเนระเตมราเราเสนาภิกันตาเตวิชาลาธาภิโกเตจจอัตตปามะกลุงสตวพุทธศาส,สนังวิตาลเคหิป,ปากาโมงเนสัมโนมปีชยุงสะเพวิจตาสังฆามาพยาติตายสาสัสสชโนมวธรรมติสาพุเตหิสาวกกเตชะเนสุตาติ วสุจุลชัชยยาปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรมิกาเตชะประสิทธิประสีทเทวานาระยะปารเมสุราสิทธิพมมาจากอินทาจะจัตตุโลก,กาคัมพีลักกาสมุทาพูตรงคางคาจักสภามาชัยยประสิทธิพวันตุเตชยัชยยชัยยาธน,านิธณาาีอุทธ,ธิอุทธ,ธินาทีนาทีชยัชยยะชัยยคัคคนละตนะนิสัยนิรัน ใส่เสนาเมรูราชพลนาลชีชยชยาคัมพีรัสสมพีนาเคธนาคีปีศาจัพุตตะกาลีชยชยาทุนนิมิตาโลคีชยชยาสิงคีสุธาทานมุขขชาชยชยาวรุณะมุขาสัตตาชยชยาจำปาทินาคากุละคันถบชยชยาขัดชักคนนะตูลงสุกละพูชงสีหะพยัคฆทีปาชยชยาวรุณะมุขยาตา ชิตาชิตาเสนาลีปุลนะสุธินารดีเชยชยสุขาสุขาชีวิเชยชยันธารณีตาเดสตาสุชยาเชยชยธารณีสารตินสาธาเชยชยมังกราชลัญญาภาวะเขชยชยวรุณายะเขเชยชยรักขเสสุระพุชเตชาเชยเชยพัมเมนธานาคา ทักขณาชยชยาราชาธิราชชาชัยชัยยปัทวิงสัพังเชยชยาอัาหันตาปัจเจกพุทธสาวังเชยชยมาเหสุโลหะโลหะลินเทวาเชยชยพัมมาสุรโขเชยชยนาโควิลุณทะโกวิลุปะโคจันทิมาลวิอินโทจ่เวนะเตโยจักเวโลวัลุโนปิจะาอกิี วาโยจะปาชุนโหกุมาโลทตาลัตถโกอาาัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทายโยอิสีโนสาวกาสภา,าชายารามโมภวันตุเตยชายธา,ามโมจ่สังโคจทัสสะปาโลจะชยยากังเอเตนะชายยเตเชนะชยาศดถิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะหนตุเตยชายามังคลังชัย โยปีพุทธศาสตร์สิริมาตัวยังมรสาจาปาปีมาตปวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาถาพัมมะคานาเมสโนชโยปีพุทธศาสตร์สิริมาตัวยังมรสาจาปาปีมาตปวปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาถาอินทคานาเมสโน ชโยปีพ <ım> ุทธศาสนีมตวอย่างมารสาจัปปาปีมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยัตถาเทวคานาเมหิสินโฉโยปีพุทธศาสนีมตัวอย่างมารสาจัปปาปีมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมัเทปโมทิตาชยัตถาสุปันนัคคานาเมหิสินโฉโยปีพุทธศาสนีมตัวอย่างมารสาจัปปาปีมตัวปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยัตถานาคคานาเมหิสิโน ชัยโยปีพุทัสาสิลีมาตัวยังมารัสสะจัปปาปีมาตัวปราราชยโ,อโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายยตถาสะพัมมะคานามเมหิเสโนชัยยันโตโพธิยามูเลสกยานังนัตถิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชัยโยโสชยยมังคะเลียปาราชิตตปังกังเกสีเซปวัวะวิปโปคะเลียพิเศเกสะภาพุทธานังอักขปัต ปัตโตอัปปโมอกทติสุนัขัตังสุมังคารังสุป่าพาตังสุสหูหิตังสุขาโนสุโมหุโตจ่สุยิทังพัมะจาลิสุปัทคินังกายกรรมมังวาจากรรมังปัทคินังปัทคินังมโนกรรมังปานีทิเตปัทคินาปัทคินานิกัตะวานะภาลานตเทปัทคินเนเตอัฐารัฐสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสนาโลคาสุกิตาโหทะสหาสะเพหิยาติภิ สุนันตุพลโตเยเทวะสมิงธาในอธิคาตาทีคายยกาสะทาหนตูสุกิตาหนตุสะพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุจินนะสาสนายากาจิปัตฐานาเตสังสัพเพปุเรนตูมโนราธายุตากาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวรลาหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสพพธากายสุขังจิตตสุขังอรหันตูยถาละัง บทสวดธรรมานิยามมาสุดนังเอวามสุดนังเอกังสมัยยังพระกวาสาวัติยังวิหารติเชตวันในอนากะปินทิกัสสารามีตานาขอพระควาพิควมันเตีพิขาวติพระทันเตติตเตพิขบพระกว่าตประจ,จสสมพระกวัยตาทวจะอุปาทาวาพิกเวตาถาคตานังอุปาอนุปาทาวาตาถาคตานังทิตาวัสาธาตุธรรมมต,ติตาตาธรรมานิยามตาสาเพภสังขารานิจติตังตถาคตตาพภิสามภูจเตียพิสมเมตเตียพิสาม ุชิตวาพิสเมตตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุตานิกาโรติสเพสังคารานิจาติอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอุปานุปาทวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมมานิยามตาสเพสังคาราดุขติตังตถาคตวาพิสามพุติยพิสเมตียภิสามพุชิตตวาพิสเมตตวะ อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏาเปติวิวะปฏิวิภาชาติอุตานีกาลโลติสเพสังคาราทุกขติอุป,ปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาุธรรมติตตาธรรมานิยามตาสาเพธรรมนานตาติตังตถาคตวภพิสามพุทธิยปิสเมติ อภิสามพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกคติเทเสติปัญญาเปติปทาเปติวิวะรติวิพาชติอุตานีกัลโรติสเพธรรมานตาติอิธรมาวจัปภควะอาตมนาเตภิขุภควาโตภาสิตังอภินันทุนติวรสดพฤทะรักตกคาถาติตังนาวะคัมมยานปฏิคังเขนะคาตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสินี้ล้มไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาตีตัมปะหินันตังอปัตตานจานะคะตังสิ่งเป็นอดีก็แล้วไปแล้วสิ่งเป็นนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะยโยธรรมังตะถาถาวิปัสติสังหิรังสังกปังตังวิธามานุภัวเยผู้ไดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่นแจ้งไม่งอนงอนแข็งเขาควรพ่อคูนอาการเช่นนั้นไวายเชวะกิจามัยตัปังโกชัญญามนังสเว ความเพียรเป็นเกศที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮินโนสังคารันเตนะมาเซนามัตมัจุนาเพราะการผัดเพียรต่อมัจุราซึ่งมีเถมามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหระตามันดันทิตาตังเวพะเทิดกะระโตตีสันโตเจคเตบุณิบุณีพูดสงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานกักกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะาสังเวคะปัดจะเวคณะ สัพเพสังขารนิจ่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารทุกข่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพทำมาณตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารแลมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ตอนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวตนของเรา อาทุวางชีวิตตั้งชีวิต,วตเป็นของมายังยืนทุวางมารณังความตายเป็นของยังยือนอัศวสังไมยามาริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะนะรณะปาริโยสานังเม ей. ชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมอนิยะตั้งชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตสคนที่จะสั่งเวย่างกายโยอาจ,จิลางร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตตาวิญญาโนคันปัสดาวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแห่นดินกาลิงคาลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฝืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจาวะตะสังคาราสังคารัง,าางหลายไม่เที่ยงหนออุปัทวายธรรมมินอนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวานิรุชันติทันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูวปะสะมสุสโค ความเข้าไปสงบละง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสูขอย่างยิ่งสเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสุตจะมาริส,สเลที่ตายและ,และกำลังจะตายตาเทวหังมาริส,สามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทิเมเอตาธาสังสยโยความสงสัยนี้วา่าความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทส่วนเมตตาย,ยังกินจียังกินจีกุศลังกรรมังสะเพหิพระเตหิกาตางปุญงโน อนุโมทันตุสุน mmm, ัน bueno, ตุพลโตเยเทวะสมิงธานิอาทิคาตาธิคายุกาสัทธาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขะปรมุจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขะปรมุจันตุสัพเพยยติกาสุกิตาหุนตุทุกขะปรมุจันตุสัพเพยายาติกาสุกิตาหุนตุทุกขะปรมุจันตุสัพเพปีสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสัพสุกิตาหุนตุทุกขะปรมุจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุกิตาหุนตุทุกขะปรมุจันตุ สัพเพนักขัตตาสุกิตาหุ่นตุทุกขับปังจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุ่นตุทุกขับปังจันตุสัพเพสามารถตีนังสมิชันตวบทวดปูชาหลวงปู่ทวนนโมพุทธิสตว์คันติมายาติภควาณนโมทโพธอทธิสตว์คันติมายาติภควาณนโมพุทธิสตว์คันติมายาติภควาปฏิทานะขหายาเทวตาสันติวิหาราวิชนีทุเปคาเลโพดิงคาเลตาหิงตาหามาธานีนะพระวันตุกุชิตาโสถิงการเดิท้าวิหารามันทะเล เทละจามาชานามกาจพิโกสารมิกาธนปฏิวัสสกาคามาจากเทสานิฆามาจากอิสราสปานาพุตสุกิตาพุนตุเตชลาพุชายปิจจอันทัสสัมภวสังเสรชาตอัทถวปปปติการนิยานิกังธรรมวรางปฏิจเตะสเพปิพุทธศักรณตุสังขยังทัดตุจจลังสตังธามโอธรรมัทาจปุกราสังโกขโทสัมภควาทายจหิตายจั ตามเหตุและขัดตุสัพเทมสัพเภปิธรรมะจริณาวุธิงสัมปะปูเนยยามาทามเมอยริยาป,ปะวิทิเตปะสันนาหุนตุสัพเพป,ปิปานิโนพุทธศาเสนสามมาทาราังปะเวชันโตกาเลเทวปวัสตูวุฒิภาวายาสตานางสามมถังเนตูเมทานิงมาตาปิตาอจจะอันทชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังทำเมนะรชาชนประชังละขันตูสัพทาน เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปาฏายนิทุกขาพยาปาตานิจานิพยาโสกปาฏายนิโสกาหอนตุสเพป,ปีปานีหน้อยเอตาวตาจามเฮีสัมดังปุญญาสัมดังสเพเทวันุโมทันตูสพะสมรติสติยาทานังนะตุสัทธายาสีลังลักขันตูสปมาภาวนาพิฏตาหนตูขันจนตูเทวตาคตาสุมังคนคาถาหนตูสพังสมังคลังลักขันตุสพะเทวตาสพะพุทธานุภาเวนะ โสติสหนตุนิร hey, ันตังโหตุสัพพังสมังคลังลกขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาพเวนะโสติหนตุนิรันตังสหนตุสัพพังสมังคลังลกขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาพเวนะโสติหนตุนิรันตังสัพเพพุทธะบรัตตาปเจกนันจายังพลังหันตาณาจเตเชนะลกขันตานามิสัพโสสัพเพพุทธะบรัตตาปเจกนันจายังพลังหันตาณาจเตเชนะลกขันตานามิสัพโส สัพือุทธาภลาปตาปเจกนันจะยังพลังหันตานจะเตชนาละขันพนามิสสสเพุทธราปตาปเจกันจายังพลังันตานจเตชนาละขันพนามิสัพโสสพุทธาาปตาปจกนันจะยังพลังหันตาณจเตชนาละขันนมิสัสสัพพุทธารลาปตาปเจกนันจะยังพลังหันตานจะเตชนาละขันนามิสัพโสสัพพุทธารลาปตาปเจกนันจะยังพลังหันตาณจเตชนาละขันธพนามิสัสสัพพุทธาภลาปตาปเจกนันจะยังพลังหันตานจเตชนาละขันธพนามิสัพโส สบัยพุทธาภราป,รปรตาปัจเจกนันจะยังพลังหันตา,า,านจะเดชนาลขันพนามิสสะปโสรด้วยอำนานจะแห่งบุญกุศลที่ข้าเจ้าได้สวดสัทยายพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมแก้วอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินาพระบรมราชนารรนาชนนีพันปีหลวงพุทธเด็จสู่ส,รส,รสวรรณคารขอ,อนที่ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสาวพระสตรีมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง ป็นสมาชิกอันชอบธรความวาไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแต่ข้าพเจ้าไขข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นในพระธรรมคัมภีรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายพอได้เนื้โมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิศาสตร์พรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายละลมถึงวัตถุมงคลนัวันที่สามสี่กันเมได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยภูธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธ ทำในขวัให้เป็นสรีมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน